สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับ ThaiNews Talk นะครับจะพาคุยกับคนดังโลก social นะครับต้องบอกว่าวันนี้ ThaiNews Talk ของเราครับ จะพามา พูดคุยกับ ดาวเด่น TikTok ดวงใหม่นะฮะต้องบอกว่าเธอกำลังโด่งดังในโลก social นะครับ โดยเธอเนี่ยเป็นกระเป๋ารถเมล์ที่ต้องบอกว่า มีลีลาการ present คลิป TikTok และแบบว่ามีจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ วันนี้ครับอยู่กับน้องเอิร์นครับดาว TikTok คนดังครับสวัสดีครับน้องเอิร์นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ รบกวนน้องเอิร์นแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะชื่อนางสาวชาทิพย์ฉายจรุงนะคะชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะ
ครับ
ทำงานอยู่รถเมล์สาย 82 ค่ะเขตการเดินรถที่ 5 อยู่ที่อุราชประชาค่ะ
อืมครับแล้วถามน้องเอิร์นแบบนี้เข้าเรื่องอีกแบบนี้นะ ตั้งแต่เป็นกระเป๋ารถเมล์แล้วก็
ค่ะ
มีคนติดตามเราเนี่ยตอนนี้ครับชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหนครับผม
ก็เปลี่ยนค่ะแต่ว่ามันจะรู้สึกแค่ว่าเปลี่ยนไปตอนช่วงที่ทำงานแต่พอเวลาแบบว่าหนูอยู่ข้างนอกอะจะไม่ค่อยมีใครจำได้
อ๋อครับ
แต่ไม่ค่อยมีใครทักจริงอะไรค่ะ
ก็คือจะรู้จักเราจาก TikTok เป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้ วช่องทาง social อย่างอื่นเนี่ยมีเล่นบ้างหรือมีคนมาติดตามบ้างไหมฮะ
มีค่ะมี Facebook ค่ะแล้วก็มี IG แต่ IG หนูไม่ค่อยได้เล่นแต่ส่วนมากจะเล่น Facebook กับ TikTok ค่ะ
อ๋อครับแล้วเป็นไงครับแบบสื่อให้ความสนใจในตัวเราตอนนี้แบบ เยอะมากเลยครับหลายๆสื่ออะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็ช่วงนี้ก็มีหลายสื่อก็คือช่วงแรกจะมี สนุกแล้วก็มีไทยรัฐค่ะแล้วก็มีพี่ไทยนิวออนเดลินิวออนไลน์ค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีพี่โกบอยมาขอสัมภาษณ์
อ๋อพี่โกบอยก็ให้เกียรติมาสัมภาษณ์แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นรายการแรกค่ะพี่โกบอยเป็นรายการแรก
อ๋อ ครับ แล้วก็เข้าคำถามเกี่ยวกับการทำงานเนาะ เออ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาแบบว่ามาเป็นกระเป๋ารถเมล์อะครับหรือว่าพนักงานเก็บค่าโดยสารอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นความที่หนูใจรักด้วยค่ะแล้วก็อันแรกคือหนึ่งใจรักสองคือเป็นอาชีพที่หนูอยากสานต่อพ่อแม่อยู่แล้ว
อืม ครับ ก็คือที่บ้านเนี่ยก็คือประกอบอาชีพนี้มาตลอดถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะพ่อกับแม่เข้าตั้งแต่ปี35คุณพ่อเข้าตั้งแต่ปี35เหมือนกันแต่คุณพ่อออกแล้วก็เข้าใหม่ปี44
อืม อืม อ๋อครับ
คือทางบ้านเป็นรถเมล์หมดเลยที่ป้าน้าอาเป็นรถเมล์หมดเลยค่ะ
เป็นรถเมล์ในที่นี้ก็คือไม่ใช่แค่เป็นกระเป๋ารถเมล์อย่างอื่นเป็นอย่างอื่นด้วยถูกต้องไหมฮะอย่างเช่นคนขับอะไรเงี้ย
คนขับก็คือคุณแม่ค่ะแล้วก็คุณพ่อแล้วก็
อ๋อคุณแม่ขับรถด้วย
คุณแม่
ครับ
แม่เลี้ยงเป็นกระเป๋าให้กับคุณพ่อค่ะคุณแม่ที่ขับ
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากอาชีพเกี่ยวกับรถเมล์เนาะกระเป๋ารถเมล์อะไรเงี้ย น้องเอิญมีแบบว่าได้ประกอบอาชีพอื่นด้วยไหมครับ
ค่ะ หนูประกอบอาชีพอื่นคือจะเป็นแบบ แบบว่าเสริมก็คือหนูจะเป็นวีเจตามแบบว่าโทรศัพท์ตามแอปอะค่ะจะเป็นวีเจตามแอป
อ๋อ
ซะมากกว่า
อืม แล้วตอนนี้คนติดตามยอด TikTok นี้เท่าไหร่
16,000ค่ะประมาณ 16,400ประมาณ
อืม
16,400ประมาณเนี้ยค่ะ
พอย้อนได้ไหมว่าจุดไหนเนี่ยที่ทำให้จู่ๆเราแบบดังเปี้ยงขึ้นมาเลยอ่ะ
มันก็แค่สำหรับหนูหนูมองว่าหนูไม่ได้ดังอะค่ะหนูสำหรับแค่ว่ามันเป็นกระแสเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
ครับ
คือมันดังจากคลิปที่หนูรถเสีย
อือฮึครับผม
ก็คือรถเสียมันเสียทางขึ้นสะพานพอดีแล้วมันปิดทางคันอื่นนะคะ
ครับ
มันปิดรถแบบทางอื่นแล้วหนูแบบกับคนขับอะสิ่งที่ทำได้คือแก้ไขเฉพาะหน้าเพื่อให้รถมันไปให้ได้ก่อนแล้วเพื่อจะได้ไม่แบบ ไม่ปิดรถทางอื่นเขาเพราะว่ามันจะติดยาวไปมากกว่านี้มันจะเป็นเดือดร้อนต่อคนข้างหลังแล้วก็ผู้ร่วมทาง
อ๋อ อ๋อครับ ครับก็เลยทำให้เรา
ก็แค่
ดังขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นเนาะ
แค่นั้นใช่ค่ะแค่นั้นเอง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามอันนี้เป็นคำถามสำคัญเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ต้องบอกว่าคนเราถ้าสมมุติว่าคนอื่นนะมองมาจากมุมภายนอกเนี่ย อาชีพกระเป๋ารถเมล์ต้องพูดกันตรงๆนะว่า อาจจะดูเข้าไปทำง่ายอะไรอย่างนี้เข้าแบบไปสมัครก็ได้เป็นอย่างเงี้ยแต่จากประวัติที่น้องเอิญเคยเล่าคือมันไม่ใช่ง่ายกว่าจะมาเป็นกระเป๋ารถเมล์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมันไม่ใช่ง่ายๆกับการที่เราเป็นกระเป๋ารถเมล์ค่ะมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ
แล้วมีผ่านขั้นตอนการสอบด้วยใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะมีขั้นตอนการสอบ
และนี่ก็คือคำสัมภาษณ์ของน้องเอิร์นนะครับบางช่วงบางตอนที่ได้คุยกับที่เปิดใจกับทีมข่าวกับตัวผมเนี่ยครับว่าการใช้ชีวิตการเป็นกระเป๋ารถเมล์ของน้องเอิร์นเนี่ยมันไม่ง่ายคุณผู้ชมต้องพูดอย่างนี้ มันไม่ง่ายนะครับเราอาจจะคิดว่าการเป็นกระเป๋ารถเมล์แค่เดินไปสมัครก็จบแต่ไม่ใช่นะครับสำหรับน้องเอิร์นคือน้องเอิร์นเนี่ย ต้องสอบนะต้องสอบเป็นวันๆนะครับถึงจะได้ไปเป็นกระเป๋ารถเมล์ และเหตุผลหลักเหตุผลสำคัญที่น้องเอิร์นเนี่ยตัดสินใจที่จะไปเป็นกระเป๋ารถเมล์นั้นก็คือ บ้านเธอนะครับประกอบอาชีพเกี่ยวกับด้านรถเมล์เกี่ยวกับพนักงานหรือว่าจะเป็นกระเป๋ารถเมล์เนี่ยมาโดยตลอด อีกเรื่องหนึ่งฮะที่สำคัญที่น้องเอิร์นได้เปิดใจกับทีมข่าวนะกับตัวผมก็คือ สถานะหัวใจของน้องเอิร์นเนี่ยครับ ที่ชาวเน็ตถามผมเข้ามาทางเพจ ThaiNews นะ ก็คือ ตัวน้องเนี่ยยังโสดนะครับยังโสดยังไม่ได้แบบมีแฟนหรือว่ามีอะไรแต่น้องเนี่ยเป็น single mom นะครับน้องเนี่ยเป็น single mom คือดูแลลูกคนเดียวนะ น้องก็ยังฝากติดตามช่องทางในการติดต่อน้องก็คือ Tiktok พอน้องเขาเนี่ยถือว่าเป็นดาวดวงใหม่ ดาวดวงต่อไปที่จะโลดแล่นในวงการ TikTok บ้านเรานะครับ โดยเราก็ต้องคอยส่งกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้น้องครับสำหรับคนสู้ชีวิตอย่างนี้ และนี่ก็คือรายการ ThaiNews Talk นะจะพาคุยกับคนดัง ในทุกๆสัปดาห์นะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อไปจะคุยกับใครนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันที่เพจ ThaiNews ออนไลน์ครับผม
สวัสดีค่ะ กลับกันมาอีกเช่นเคยเจอกับเอิร์นนะคะ แต่ว่าวันนี้เอิร์นไม่ได้เป็นช่างนะคะ คือวันนี้มันเกิดปัญหาคือประตูอ่ะมันเปิดไม่ได้ แล้วด้วยความที่ตัดปัญหาโดยการที่เปิดไม่ได้ มันก็แบบอยู่ๆมันก็เปิดได้อีกบานหนึ่งเอิร์นก็เลยลงไปตัดลงประตู มันก็เลยเปิดแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบอัตโนมือค่ะ มันไม่ใช่อัตโนมัติ เป็นอัตโนมือค่ะ โอ้ยเหนื่อยเสียตลอดอยู่คันไหนเสียคันนั้น